รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกป่า สี่พันเจ็ดสิบสอง กล้า นำร่องเขื่อนลำแชะโคราช เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกป่า สี่พันเจ็ดสิบสอง กล้า ถวายองค์ราชา ปวงประชาร่วมใจต้านโลกร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำลำแชะ ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่อำเภอคอนบุรี รวมถึงนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งกิจกรรมปลูกป่า สี่พันเจ็ดสิบสอง กล้า ถวายองค์ราชา ปวงประชาร่วมใจต้านโลกร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ถือเป็นหนึ่งในโครงการร่วมกัน เป็นประธานโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจภายใต้มาตรฐานของประเทศไทย ที่ทางกรมชลประทานดำเนินการขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสนองพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอด ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และยังเป็นการแสดงเจตนารมณ์การมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศ โดยเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมโดยสมัครใจ ซึ่งทางกรมชลประทานได้ใช้พื้นที่อ่างเก็บน้ำลำแชะเป็นจุดนำร่องก่อนจะขยายไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศ ที่ผ่านมาโครงการอ่างเก็บน้ำลำแชะมีการปลูกป่ามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลูกป่าไปแล้วประมาณ สามสิบแปด ไร่ รวมทั้งมีกิจกรรมปรับภูมิทัศน์และเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยนะครับ โดยในปีนี้ก็ได้มีการปลูกป่าเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบ ไร่ต้นไม้ที่นำมาปลูกในวันนี้มีอยู่ สี่ ชนิด ได้แก่ยางนา มะค่าโมง ประดู่ป่า และพะยูง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่โครงการอ่างเก็บน้ำลำแชะได้ช่วยกันเพาะกล้าส่วนหนึ่ง และในปีหน้าก็จะมีการปลูกต่อเนื่องอีก ทั้งนี้กรมชลประทานมีแผนที่จะขยายพื้นที่ปลูกป่าให้มากยิ่งขึ้น โดยจะให้โครง โครงการชลประทานในแต่ละท้องที่สำรวจสภาพพื้นที่ที่มีศักยภาพ สามารถนำมาใช้ในการปลูกป่าได้ เพื่อดำเนินโครงการต่อไปในอนาคตครับ